สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 วันนี้จะตรงกับวันขึ้น4ค่ำเดือน3ปีมะโรงงูใหญ่นะครับชนะสารหรือชาติกำเนิดจะเป็นเทวดาผู้ชายนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง 7 วันเลขนำโชคนะครับและสีมงคลในวันนี้นะครับคนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดี ให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาค่าไหว้ครูอยู่ที่599 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มที่คุณรับชมอยู่ไว้ได้เลยนะครับผมสีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับสีที่ดึงดูดเรื่องของความรักนะครับก็จะเป็น สีฟ้านะครับส่วนสีที่เสริมในเรื่องของงานจะเป็นสีเทาดำนะและเป็นสีแห่งการ เสริมดวงด้วยนะครับผมสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ เลขนำโชควันนี้ได้แก่เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 5 เลข 6 และเลข 2 นะครับผม สาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับใครชมจนจบนะฮะ แล้วก็นะกดไลค์กดใจกดแชร์นะครับคลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับก็ขอให้นะมีแต่โชคลาภมีแต่ความร่ำรวยนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ จะได้โอ้โหได้ไพ่ The World วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะฮะอุดมสมบูรณ์นะอะไรที่ติดขัดก็จะคลี่คลายนะครับถือว่าโชคดีการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะครับนะการค้าการขายเงินคล่องตัวนะครับแต่ก็จะมีโชคลาภเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับผมสุขภาพนะครับวันนี้ให้หมั่นทานน้ำเยอะๆนะครับบำรุงร่างกายกันหน่อยนะครับออกกำลังกายด้วยความรักคนโสดคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับมักจะมีคนเข้ามาชอบเยอะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรัก happy แต่ว่าคุณมักจะแบกรับอะไรไว้หลายอย่างกับครอบครัวนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปไหว้พระแม่ธรณี นะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายผู้หญิงเนี่ยนะครับผมแล้วก็ไหว้พระปางถวายเนตรเพื่อเป็นการ เสริมดวงชะตาและเปิดโชคลาภนะครับในวันนี้ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ราชาดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับต้องลุยเนาะนะฮะแล้วจะดีขึ้นนะครับงานนั้นจะมาแต่ให้ระวังการมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ ได้เงินมาแต่ยังเก็บไม่ค่อยอยู่นะครับสุขภาพนะฮะให้หมั่นออกกำลังกายบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับในวันนี้ให้ระวังในเรื่องของการขัดแย้งหรือการมีปัญหากัน คนที่มีคู่นะครับวันนี้นะฮะให้ปรับใจนะครับทำความเข้าใจอย่าใช้อารมณ์นะฮะเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันไปกันใหญ่เลยนะฮะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็ทำบุญกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะผู้เฒ่าผู้แก่จะดีมากๆนะครับนะ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่เดอะฟลูวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะมีโอกาสได้ปรับหรือเปลี่ยนงานใหม่ๆนะครับนะ หรือนะครับงานอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงนะครับผมการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับพอจะได้โชคลาภเข้ามาบ้างแต่ยังเก็บเงินไม่ค่อยอยู่สุขภาพนะฮะให้บำรุงร่างกายนะครับนะออกกำลังกายกันด้วยเนาะความรักคนโสดนะครับในวันนี้ยังชิวๆนะครับยังไม่ได้ยึดติดที่ใครนะฮะคนที่มีคู่วันนี้ความรักค่อนข้างจะเบื่อๆนะฮะอาจจะต้องมีการไปผ่อนคลายกันบ้างก็จะดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับแล้วก็หมั่นทำบุญถวายสังฆทานกันด้วยนะครับจะได้มีโชคมีลาภนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่ โอ้โห Lover นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมถือว่าดีมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะครับงานจะดีขึ้นนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับมักจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆอย่างที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนนะครับการเงินดีครับ สุขภาพนะครับวันนี้ให้หมั่นออกกำลังกายดูแลร่างกายด้วยนะครับคนป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดวันนี้คุณจะได้เจอคู่ที่ถูกใจนะครับนะแล้วก็จะสมหวังในเรื่องของความรักคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนะฮะมีโอกาสพัฒนาไปได้อีกระดับหนึ่งนะฮะเป็น มั่นคงเป็นปึกแผ่นกันดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรขอโชคลาภจากพระพิฆเนศจะโชคดีมากนะครับผมท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่ The Chariot นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งหรือการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับต้องใจเย็นๆนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะหาเงินได้นะแต่ยังเก็บไม่ได้นะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะให้บำรุงร่างกายนะครับนะพยายามพักผ่อนให้เพียงพอ ความรักคนโสดนะครับวันนี้นะมักจะรักพี่เสียดายน้องนะครับอยากได้คนนู้นแต่คนนี้ก็อยากได้อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ต้องตัดสินใจดีๆนะ คนที่มีคู่วันนี้ความรักอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับนะก็ต้องใจเย็นๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระปางสมาธินะครับสวดมนต์ไหว้พระนะฮะแล้วก็ตั้งสมาธิบ่อยๆนะฮะวันนี้ก็จะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เองนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ นั้นวันนี้ได้โอ้โหได้ไพ่เดวิลนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้น โดยภาพรวมระวังในเรื่องของการถูกแทงข้างหลังหรือจะมีปัญหาในเรื่องของงานนะครับนะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะครับ การเซ็นสัญญาการทำนิติกรรมวันนี้อาจจะมีปัญหาได้นะครับต้องระวังการเงินก็เช่นกันวันนี้จะไปเซ็นค้ำประกันให้ใครนะครับหรือว่าจะลงทุนอะไรวันนี้ไม่เหมาะกับการลงทุน สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของ โรคที่เกี่ยวกับทางเพศนะครับอะไรประมาณนี้ความรักคนโสดนะครับให้ระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามาแทรกนะครับนะทำให้ความรักของคุณมีปัญหาคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะครับให้ระวังการยุแย่จาก คนที่ไม่หวังดีนะครับนะหรืออาจจะเป็นญาติอะไรมาจุกจิกในเรื่องความรักเรามากเกินไปวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระปางรำพึงนะครับแล้วก็สวดมนต์นะครับนะทำบุญให้น้ำมนต์มาอาบด้วยก็จะดีนะครับวันนี้นะจะได้เสริมโชคลาภได้ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่ นะฮะ6ไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้น ดูดีนะครับวันนี้นะจะประสบความสำเร็จนะครับต้องลุยหน่อยนะครับก็ถึงจะดีนะการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้นะครับการเงินมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับอาจจะจุกจิกไปบ้างแต่ว่าเงินนั้นดีนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังการเจ็บป่วยนะครับวันนี้ต้องออกกำลังกายด้วยนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้นะเนื่องจากนะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์จึงจะมีคนเข้ามาชอบนะครับคนที่มีคู่วันนี้นะความรัก happy นะครับนะถึงคราวที่จะมีความสุขสักทีวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับแล้วก็ทำความสะอาดหิ้งพระเยอะๆนะครับวันนี้อยากมีโชคลาภต้องหมั่นสวดมนต์นะครับนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอให้โชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับท่านที่แชร์คลิปนี้แล้วก็นะครับ แชร์ไปเป็นธรรมทานนะครับสวัสดีครับ